สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่าคลิปนี้ผมก็ขับรถอยู่บนทางด่วนเฉลิมนคร มุ่งหน้าในด้านฝั่งขาออกนะครับไปทางถนนพระรามที่2ตอนนี้กำลังข้ามสะพานพระราม9ก็จะพามาดูโครงการทางพิเศษสายพระราม3ดาวคะนองวงแหวนรอบนอกกรุงเทพด้านตะวันตกในสัญญาที่3สัญญาที่3ก็จะเริ่มต้นจากหน้าโรงพยาบาลบางปะกอก9ถนนพระรามที่2นะครับจนถึงทางพิเศษเฉลิมนคร ก็คือช่วงดาวคะนองถนนสุขสวัสดิ์แล้วก็ถนนราชบุรณะ รวมระยะทาง5 กิโลเมตร โดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทยก็ได้ว่าจ้างกิจการร่วมค้า ไอทีดี-วีซีบี ก็ประกอบด้วยบริษัทอิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์จำกัดและบริษัทวิจิตรภัณฑ์ก่อสร้างจำกัด ผู้รับจ้างดำเนินการก่อสร้างในสัญญาที่3โดยแบ่งการก่อสร้างออกเป็น2ส่วนนะครับส่วนที่1ก็เป็นการก่อสร้างช่วงเชิงสะพานขึงฝั่งถนนราชบุรณะ จนไปถึงแยกต่างระดับดาวคะนองถนนพระรามที่2แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ เป็นงานปรับปรุงด่านสุขสวัสดิ์ ทางผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับสัญญาที่3ก็ทำ2อย่าง ทำทางด่วนซ้อนทับทางด่วนเฉลิมนคร1อย่างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็น งานปรับปรุงด่านสุขสวัสดิ์ สำหรับรูปแบบการก่อสร้างนะครับก็จะเป็นการก่อสร้างทางยกระดับซ้อนทับบนทางด่วนเฉลิมนครขนาด6ช่องจราจร โดยโครงสร้างส่วนบนนะครับก็จะเป็นคอนกรีตอัดแรงรูปกล่องหล่อสำเร็จและส่วนล่างนะครับก็จะเป็นเสาตอหม้อแบบคู่แล้วก็มีคานขวางนะครับ รองรับพื้นสะพาน ตอนนี้สะพานขึงคู่ขนานที่สร้างใหม่ก็เสร็จไปนานแล้วล่ะนะครับแต่ว่าก็ยังเปิดใช้ไม่ได้เพราะว่าตอนนี้หรือว่าฝั่งสุขสวัสดิ์นะครับ ไม่มีทางลงนะ ก็ต้องรอในสัญญาที่3นะครับงานก่อสร้างซ้อนทับทางด่วนเฉลิมนครนะครับไปถนนพระรามที่2กับการก่อสร้างทางขึ้นลงด่านสุขสวัสดิ์ถ้าเกิดมีทางขึ้นลงด่านสุขสวัสดิ์นะครับ ก็ยังสามารถที่จะเปิดได้นะเปิดใช้สะพานขึงคู่ขนานแห่งใหม่ได้ตอนนี้ยังไม่มีทั้งสองทางเลยนะครับก็เลยทำให้สะพานขึงคู่ขนานเนี่ยเปิดไม่ได้ ก็อยู่ที่สัญญาที่3แล้วตอนนี้ผมก็มีภาพนะครับด้านบนด้านล่างนะ ภาพเล็กก็จะเป็นซอยสุขสวัสดิ์50ทางด่วนเฉลิมนครนะครับก็จะผ่านถนนสุขสวัสดิ์แล้วก็ถนนประชาอุทิศแล้วก็ไปพระรามที่2 พอผ่านจุดตัดถนนประชาอุทิศก็จะเป็นถนนจอมทองบูรณะก็จะอยู่ด้านล่างทางด่วนเฉลิมนครนะครับบางคนวิ่งไปวิ่งมาไม่รู้จักก็มีนะไม่รู้ว่าถนนเส้นนี้ชื่ออะไรนะครับเขาชื่อจอมทองบูรณะ ก็จะอยู่ตั้งแต่ช่วงถนนประชาอุทิศไปจนถึงถนนพระรามที่2ก็จะอยู่ด้านใต้ทางด่วนเฉลิมมหานคร ก็มาเจอเขามีการก่อสร้างนะครับวางคานแล้วก็วางพื้นแล้วนะ ถ้าเป็นด้านล่างก็อยู่แถววัดสารอดนะครับ ตรงนี้มีการ วางคานแล้วก็วางเสาหลายต้นแล้ว แล้วเริ่มวางพื้นสะพานไปหนึ่งช่วงแล้ว เดี๋ยวผมจะเดินถ่ายรอบๆเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นฝั่งด้าน ที่ผมจะมุ่งหน้าไปพระราม2นะครับ ตรงนี้ก็เป็นฝั่งกลับกัน เป็นฝั่งที่ รถที่อยู่ด้านผมเนี่ย จะไปถนนสุขสวัสดิ์ หรือว่าไปสะพานขึง เขาจะต่อ จากตรงผมยืนอยู่เนี่ยนะไปทางฝั่งพระรามที่2เลยไปหน่อยนี้จะมีคลองนะครับ ผมข้ามคลองมานะครับเป็นคลองราชบุรณะ ผมข้ามคลองมา เสาต้นใหญ่ๆเลยนะครับ ทางด่วนนะซ้อนทับกันแล้ว สำหรับความก้าวหน้าของโครงการนะครับ ข้อมูลณวันที่ 30 กันยายน 2566 แผนงานทำได้ 46.64% ผลงานทำได้ 50.20% ก็เร็วกว่าแผน 3.56% ก็จะมีการถ่ายคลิปนะครับทั้งด้านบนและด้านล่างนะเดี๋ยวผมอาจจะสลับไปมานะครับ เลยไปหน่อยนะครับก็เริ่มจะมีการหล่อเสาก็เตี้ยๆนะมองจากด้านบนก็ไม่เห็นนะครับถ้าอยู่ด้านล่างก็จะเห็น นี่นะครับก็เริ่มหล่อเสา การหล่อก็ไม่ได้หล่อสูงทีเดียวเลยนะเขาหล่อเป็นช่วงๆนะครับ พอหล่อเสร็จปั๊บก็มีเหล็กเสริมก็หล่อขึ้นไปขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จนสูง แบบนี้ก็เรียกว่าหล่อในพื้นที่ ก็ต้องหล่อไปเรื่อยๆนะครับจนสูงได้ระยะนะครับ แล้วก็จะมีการวางคานด้านบน แล้วก็จะวางพื้นสะพาน นี่นะครับด้านบนเห็นพื้นสะพานนะครับก็จะเริ่มวางเรียงไป ก็จุดที่ผมถ่ายจากด้านล่างนะครับก็จะเห็นเสาอยู่ด้านบน ก็ดูแล้วก็มีหลายต้นนะครับก็ตรงนี้ก็เป็น ฝั่งที่จะรถมุ่งหน้าไปถนนพระรามที่2นะครับ ด้านบนก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เพราะว่าไม่มีเสาให้เห็นแล้วผมมาลงอยู่ด้านล่างแล้วกันนะ ใช้มอเตอร์ไซค์นะครับ ขี่ดูด้านล่าง ด้านล่างตอนนี้สองข้างทางนะครับ ก็เริ่มเคลียร์พื้นที่นะเริ่มมีการขุดหลุม เขาจะทำเสานะครับไล่ไปเรื่อยๆนะ จากช่วงถนนสุขสวัสดิ์นะครับมาทางช่วง ถนนประชาอุทิศ ก็ไม่ค่อยคืบหน้าเท่าไหร่มีเคลียร์พื้นที่เฉยๆแต่ในช่วงตรงแถว เลยประชาอุทิศไปนิดนึงแถววัดสารอดนะครับจะมุ่งหน้าไปทางพระรามที่2เนี่ย ก็เห็นมีการ หล่อเสาเรื่อยๆแล้ว ด้านขวาของผมนะครับ จะเห็นนะครับเป็นด่านดาวคะนองนะ ต่อไปเนี่ยด้านบนจะมีทางด่วนนะครับแล้วก็จะมีด่านลอยฟ้าด้วยนะก็จะเป็นด่านลอยฟ้านะครับฝั่งเข้าเมือง ก็ต้องระวังนะครับบางทีก็มีรถที่เขาทำงานนะวิ่งไปวิ่งมาก็ต้อง ขับช้าๆนะครับจะรอ เครื่องจักรก็ขุดหลุมอยู่นะครับด้านข้าง สัญญาที่ 3 ก็จะช้าหน่อยนะครับ สัญญาที่ 3 กับสัญญาที่ 1 จะช้า เนื่องจากว่ามีการล้มประมูลไป สัญญาที่ได้ก่อสร้างก่อนนะครับ ตามปกติก็คือสัญญาที่ 4 สะพานขึงคู่ขนาน กับในสัญญาที่ 2 นะครับ ช่วงโรงพยาบาลบางปะกอก9ไปถึงโรงพยาบาลนครธน ตรงนี้ได้สร้างก่อนนะครับ ก็จึง มีโอกาสที่จะเสร็จก่อน ก็เลยกลายเป็นฟันหลอเลยนะครับ เพราะว่าต่อไปก็จะมีสัญญาที่ 3 กับสัญญาที่ 1 นะที่ต้องเร่งตาม ข้างล่างฝุ่นเยอะนะครับ ผมขอขึ้นด้านบนนะ นำความคืบหน้ามาฝากกันนะครับ ในสัญญาที่ 3 โครงการทางด่วนสายพระราม 3 ดาวคะนองวงแหวนตะวันตก วันนี้พามาชมนะครับ ทั้งด้านบนด้านล่างเลย ตอนนี้มีความคืบหน้าแล้ว มีการวางพื้นสะพานแล้ว เป็นทางยกระดับซ้อนทับทางด่วนเฉลิมมหานคร ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณสำหรับท่านที่สนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่าไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้มีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ